เคลลี่นั้นอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ จากสเปนครับ ในขณะที่สาวโนรานั้นมีชื่อจริงว่าอลิสา แหลมชัยส่งครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ จังหวะขวางหน้าของ เคลลี่ครับ กรรมการวิไลวรรณกาญจนะต้องช้อนข้อเลยครับ อ่านี่เป็นกรรมการหญิงฝีมือดีของสนามมวยป่าตองครับ เคลลี่เดินหน้าพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับสาวโนราล็อกได้ ล็อกได้แล้วพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับ อือหือ เคลลี่ นักชกจากสเปนยังคงเดินหน้าต่อลงล่างแล้วขึ้นบนครับแล้วทิ้งด้วยหมัดครับ วงในขวางหน้าสาวโนราพยายามจะกดลงมาครับแล้วพยายามจะตั้งกำแพงครับ อือหือ เคลลี่ขยับเข้าหาแล้วครับวางซ้ายตบด้วยฮุกขวาเติมด้วยหมัดซ้ายสาวโนราโต้ด้วยแข้งซ้ายครับ แล้ววงใน ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ อือหือ พยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับเคลลี่ภูเก็ตไฟท์คลับ เกี่ยวได้พยายามจะลงล่างเลยทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเจอแข้งขวาของสาวโนรา อ่าสาวโนราล็อกในได้ อือหือแกล็อกได้ปั๊บนี่แกกันอย่างเดียวเลยครับโอ้โหแกยกกำแพง ตั้งแล้วแทนที่แกจะแทงนะครับสาวโนราอือหือ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเล่นงานบริเวณ ใบหน้าสลับลำตัวครับเคลลี่ โอ้นี่ครับขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับเคลลี่ อือหือ ยังคงเดินหน้าต่อหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองของมวยคู่ที่เจ็ดของรายการนะครับ เคลลี่ภูเก็ตไฟท์คลับครับนักชกจากสเปนนะครับ กับสาวโนราบรรดาศักดิ์ FFc มวยไทย เป็นการชิงแชมป์มวยไทยหญิงนานาชาติกำหนดสี่ยกครับ ยกที่สองเริ่มขึ้นครับเคลลี่ยังคงเดินหน้าเกี่ยวจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดของเคลลี่นี่อันตรายนะครับ สาวโนราดึง พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับสาวโนราวางแข้งขวา เตะขวาต่อยขวาแล้วพยายามพยายามจะวนหนีครับแต่เคลลี่แกไม่สนเลยครับดูครับ พยายามจะเบียดพยายามจะลุยครับพยายามจะ ต่อสู้ในระยะประชิดเลยครับ เคลลี่ลงล่างลงล่าง เบียดเข้ามาเจอแข้งขวา สาวโนราเตะแล้วหนีเตะแล้วหนีแล้วครับดูครับแน่จังหวะเตะขวาของแกทำได้ดีเหมือนกันครับ แต่วงในนี่เคลลี่ขวางหน้าโอ้แล้วต่อยเลยครับ นี่ครับมวยต่างชาตินี่ออกอาวุธอะไรได้เขาออกทันทีครับ สาวโนราพยายามจะเน้นที่แข้งขวาดึงแล้วพยายามจะวางขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับกระแทกหมัดเย็บซ้าย พยายามจะขวางหน้าแล้วครับ โอ้จังหวะขวางหน้าของสาวโนราแกก็ทำได้ดีนะครับ โยกดึงนิดนึง แคลรี่ลงล่างสลับบนแล้วครับแล้วขวางหน้าเสียบเลยครับแคลรี่ปักด้วยศอก พยายามจะงัดศอกมาเป็นตัวช่วยครับ นักชกจากสเปน สาวโนราวางแข้งขวา วางแข้งขวาเลยครับโอ้แกเตะได้ดีครับเตะขวาของสาวโนรา ล็อกในแล้วตั้งกำแพงครับ โอ้โหถ้าแกล็อกในได้ปั๊บนี่แกตั้งกำแพงซ้ายแล้วแกแทงขวานี่อันตรายครับโนรา ดูครับ จังหวะวงในก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับอือหือ ล้มลุกคลุกคลานแล้วครับ แคลรี่ยังคงเบียดเข้าหา สาวโนราวางขวาวางขวาแล้วครับ อ่า ขยับโยกดึงหมดยกที่สองครับ ยกที่สามของคู่ที่เจ็ดของรายการครับ เคลลี่ภูเก็ตไฟท์คลับครับกับสาวโนราบรรดาศักดิ์ FFc มวยไทย มีเข็มขัดแชมป์มวยไทยนานาชาติหญิง เป็นเดิมพันครับ เดินมาถึงครึ่งทางแล้วครับจังหวะวางแข้งขวาของสาวโนรา แคลรี่เดินหน้าทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับเล่นงานบริเวณใบหน้าสลับลำตัวครับ โอ้จังหวะเบิ้ลแข้งขวาของสาวโนราก็ทำได้ดี แคลรี่ขวางไว้ โอ้จังหวะขวางของแคลรี่สาวโนราพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาครับ แคลรี่ยังคงเดินแล้วครับสาวโนราวางแข้งขวา ถอยมาแล้วเตะขวาครับแคลรี่ปักด้วยศอกขวา พยายามจะปักศอกแล้วครับแล้ววงในแกขวางอยู่แล้วครับแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ โอ้โหครับ พอขวางแล้วสาวโนรานี่ ขออ่อนแกเสียบ ขึ้นทันทีเลยครับแคลรี่ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองนี่ครับจังหวะขวางหน้าและปักด้วยศอกเติมด้วยเข่าขวาครับ ยังคงเดินต่อแล้วครับนักชกจากสเปน จังหวะวางแข้งขวา โอ้เบิ้ลไปสามทีซ้อนๆกับสาวโนรา แต่หยุดแคลรี่ไม่ได้ครับดูครับแคลรี่ยังคงเดินหน้าต่อสาวโนราพยายามจะปักศอกแล้วโอ้ดูครับจังหวะขวางแล้วเสียบแล้วปักศอกคืนครับ จังหวะขวางหน้านี่แกยังปักศอกได้ครับแคลรี่ สาวโนราโยกวางแข้งขวาครับ แคลรี่ปักด้วยศอกขวาสาวโนราสวนด้วยศอกคืนแต่วงในขวางได้ครับ ขวางแล้วเสียบด้วยซ้าย อือหือ เคลลี่ยังคงเดินต่อสาวโนราวางแข้งขวาเคลลี่จับขาได้และเสียบด้วยเข่าครับ โอ้แลกกันสนุกเลยครับอ้าวได้เลือดแล้วครับเคลลี่พิษศอกขวาของสาวโนราขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ อ่า พยายามจะหมุนเหลี่ยมเลยครับอ่าหมดยกที่ สามครับ
And the round three.
ทางสู่ยกที่สี่ของมวยคู่ที่เจ็ดของรายการนะครับ เคลลี่ภูเก็ตไฟท์คลับครับ กับสาวโนราบรรดาศักดิ์ FFc มวยไทย คู่นี้มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันนะครับ แลกกันมาสนุกทั้งสามยกแล้วครับ อยู่ที่ยกนี้แหละครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เคลลี่ยังคงเดินหน้าต่อเปิดเกมลุยครับ สาวโนราพยายามจะดักด้วยแข้งขวาและวงในแม่แก ตั้งกำแพงกันไว้อย่างเดียวแล้วครับสาวโนรา ถ้าแกกันซ้ายแล้วเสียบขวานี่อันตรายครับ จังหวะวางแข้งปักศอกครับ ศอกขวาของสาวโนราเนี่ยไปเปิดแผลแตกบริเวณหางคิ้วของแคลรี่ ในยกที่ผ่านมาแล้วครับแคลรี่เดินหน้าต่อ ทิ้งด้วยหมัดขวางหน้าโอ้โหดูครับขวางนี่คอแทบหักแล้วครับ ขยับเข้ามาเจอแข้งขวาครับสาวโนราพยายามจะดักวางแข้งขวาแล้วครับแกเตะขวาสวยนะครับสาวโนรา แต่เตะแล้วหนีครับดูครับ เคลลี่ปักด้วยศอกขวาครับ แล้วเสียบด้วยเข่าปักด้วยศอกซ้าย จังหวะขวางหน้านี่แกปักได้ตลอดเลยครับ ยังเดินเข้าหาแล้วครับเคลลี่ สาวโนราวางแข้งขวาเจอหมัดสวนวงในขวางไว้ครับ ขวางแล้วปักด้วยศอกครับดูครับปักด้วยศอกครับโอ้โห ขยับเบียดวางแข้งครับ พยายามจะถีบ แล้วทิ้งด้วยหมัดขวางหน้าและปักด้วยศอกแล้วเสียบด้วยซ้ายครับแคลรี่ สาวโนราวางแข้งวางแข้งขวาสองดอกครับ แล้วเจอศอก วงในนี่ต้องบอกว่าโอ้โห แคลรี่นี่อาศัยลูกขยันครับนักชกจากสเปน เบียดเข้ามาเจอแข้งขวาปักด้วยศอกแล้วล็อกใน ยอดเยี่ยมครับ แลกกันสนุกเลยครับคู่นี้ ครบสี่ยกครับ
And the final round and the
ส่วนใครจะแพ้ใครจะชนะนั้นอยู่ที่ผลการตัดสินของกรรมการ ข้างล่างทั้งสามท่านครับ กรรมการวิไลวรรณ กาญจนะนั้นมีหน้าที่ รวมใบคะแนน
And forty-five, we welcome for Mister Lario, keep the belt for the champion.
แล้วก็ ส่งให้กรรมการ ปรีชาจันเกตนะครับประธานกรรมการเทคนิค
Mister Lario from Spain,
ก่อนที่จะรวมคะแนนและส่ง ให้กรรม
the belt for the champion and for the winner.
ให้อาจารย์ทำกระทู้นะครับประกาศ ผลอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นผลการแข่งขันพร้อมๆกันครับ ต้องบอกว่า
Ladies and gentlemen,
สนุกเลยครับคู่นี้สมศักดิ์ศรีครับ
and when finished up the
เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ
fighting of the championship,
และดีใจกับผู้ชนะครับ
Women International three round, four round item, and three minutes each. And now for the free of judge, give for the winner thirty-nine, give for the loser thirty-eight. Ladies and gentlemen, and then for the winner and the champion is สาวโนราบลูคานา
อ่าแล้วก็เป็นสาวโนรา บรรดาศักดิ์ FFc มวยไทยก็เป็นฝ่ายเฉือนชนะเคลลี่ภูเก็ตไฟท์คลับลงมาอย่างสนุกครับอ่า
เอาละครับเสียไปที่สามสิบเก้าต่อสามสิบแปดครับสาวโนรา
น่าจะมีภาคสองครับคู่นี้
มาแทนทั้งคู่ครับแต่ว่าชกกันสนุกนะครับ
อ่า ต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่
สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์ครับ
สมศักดิ์ศรีเลยครับ อ่ะ
And welcome for the
เดี๋ยว เราชมบรรยากาศการคาดเข็มขัดและเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับก่อนที่จะมาพบกับคู่สุดท้ายของรายการนะครับ
lady who come from Thailand สาวโนรา is the champion.